สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Boom SR Garage นะครับ ก็จะมารีวิวนะครับ รถทะเบียน ปีหัวฉีดนะครับ ทะเบียนแท้ทุกคันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะรีวิวคันแรกกันเลย คันแรกก็ สีขาวนะครับ คันนี้ขายอยู่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ ส่วนคันสีเทานะครับ คันนี้ขายอยู่ หนึ่งแสนแปด หมื่น บาทครับผม ส่วนคันนี้สีดำนะครับ คันนี้สีดำก็ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ รถทุกคันนะครับ มีทะเบียนหมดเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ชุดลงชุดล้อนะครับ ดุมนะครับ ฝาเครื่อง ปิ๊งทุกคันครับ อ่าเห็นไหม อ่าเราเปลี่ยนของเหลวให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางให้นะครับ ทุกคันสวยปิ๊งปิ๊งเลยครับ อ่าเหมือนได้รถใหม่ไปขี่ เลยนะครับ ยางก็ใหม่นะครับ น้ำมันของเหลวก็ใหม่นะครับ ก็สนใจก็ร้านบูมนะครับ ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สอง หนึ่ง ห้า สอง สี่ เร็วๆนี้เราจะมีจัดไฟแนนซ์แล้วนะครับ ก็ให้ ทุกท่านติดตามกันนะครับ ที่เพจแล้วก็หรือโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ